สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ ชื่อคลินิกก็คือบ้านคำเมืองคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ ด้านหน้าก็จะมีป้ายเวลาทำการบอกชัดเจนนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดช่วงเย็น 17.00 ถึง 22.00 นะคะ วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิด 8 โมงเช้าถึง 22.00 นะคะ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ทั้ง 2 เบอร์นะคะ แล้วก็มีขอบเขตการให้บริการในคลินิกนะคะ จะเป็นเรื่องของการตรวจรักษาพยาบาลทั่วไป การคัดกรองสุขภาพทั่วไปนะคะ ตรวจเบาหวานความดันนะคะ เบาหวานก็จะเป็นเรื่องของการเจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะคะ แล้วก็วางแผนครอบครัวคุมกำเนิด รวมทั้งการตรวจการตั้งครรภ์เบื้องต้นนะคะทำแผล ขนาดเล็ก แล้วก็ให้คำแนะนำด้านสุขภาพฟรีนะคะ ที่ตั้งของคลินิกก็คือบ้านเลขที่ 79 หมู่ 9 ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในคลินิกกันเลยนะคะ คลินิกสามารถ มองเห็น ทางเข้าได้2ทางนะคะ เข้าทางนี้หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะคะ รถสามารถวิ่งผ่านได้2เลนนะคะ ด้านในคลินิกนะคะ ด้านหน้า ก็จะเป็น ป้ายคลินิกบ้านคำเมืองนะคะ การพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ ซึ่งป้ายเนี่ยก็จะเป็นไปตามมาตรฐานคลินิกพยาบาลนะคะ แล้วก็มีเรื่องของขอบเขตการให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นเดียวกันกับด้านหน้าเลยก็คือให้การรักษาพยาบาล คัดกรองสุขภาพ วางแผนครอบครัว คุมกำเนิด ตรวจการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ทำแผล ให้คำปรึกษาสุขภาพนะคะ มีช่องทางขอความช่วยเหลือนะคะ ป้าย 1669 นะคะ EMS เจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ป้ายห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้านะคะ ตามมาตรฐานของสสส.นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นระบุเวลาทำการอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับทราบในช่วงของวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ 17 ถึง 22 วันเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ 8 โมงถึง 22 นาฬิกานะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นป้ายบ่งบอกว่าคลินิกเปิดบริการอยู่หรือเปล่าณขณะนั้นนะคะ แล้วก็ถังดับเพลิงนะคะ ความสูงไม่เกิน 1.5 เมตรนะคะ แล้วก็มีวิธีการใช้ถังดับเพลิงให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ประตูนะคะเป็นแบบเลื่อนมีป้ายบ่งบอกชัดเจนนะคะ ก่อนเข้าคลินิกนะคะ เราจะมีจุดบริการล้างมือนะคะ อยู่ด้านหน้า เสร็จแล้วพอเข้ามานะคะ จะมีจุดนั่งรออยู่สองฝั่งนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็คือสามารถนั่งรอได้เก้าอี้นะคะ เป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิงป้องกันผู้สูงอายุลื่นหกล้มได้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เข้ามาจะเห็นจุดชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ แล้วก็ขั้นตอนบริการเบื้องต้นนะคะ ที่ผู้รับบริการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง สามารถดูขั้นตอนบริการไปได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดนั่งรอตรวจสำหรับ ผู้ที่มาพร้อมครอบครัวนะคะ อย่างเช่นว่าคุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆมารับบริการนะคะ ก็จะมีเปลยาวสำหรับให้นั่งเป็นครอบครัวได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีอัตราค่าบริการนะคะ ที่ให้บริการในคลินิกเราเบื้องต้นนะคะ ให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ขยับมาอีกหน่อยจะเป็นคำประกาศสิทธิผู้ป่วยนะคะ ซึ่งสามารถมองเห็นได้จากจุดที่ผู้ป่วยนั่งนะคะ ได้ชัดเจนแล้วก็การแจ้งประวัติการแพ้ยาแล้วก็แพ้อาหารนะคะ มาที่จุดรับผู้ป่วยจุดแรกนะคะ จะเป็นจุดซักประวัติแล้วก็วัดความดันยื่นบัตรนะคะ สามารถสอบถามค่าบริการได้ณจุดนี้นะคะ จะมี OPD card นะคะ ตามมาตรฐานที่มาตรฐานคลินิกกำหนด แล้วก็สมุดทะเบียนผู้ป่วยนะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ยานะคะ มีชื่อคลินิกชัดเจนนะคะ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะคะ แล้วก็ชื่อสกุลคนไข้ชื่อยานะคะปริมาณการใช้อัตราการใช้ข้อบ่งใช้ต่างๆนะคะ ครบถ้วนตามมาตรฐาน เสร็จแล้วด้านหลังนะคะจะเป็นตู้ยานะคะ จะมียาน้ำแล้วก็ยาเม็ดนะคะ ตามรายการยา 52 รายการที่คลินิกการพยาบาลกำหนดนะคะ ส่วนของยาทาภายนอกจะอยู่ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ชุดตรวจครรภ์ค่ะ ตู้เก็บเวชระเบียนนะคะ สามารถเก็บเวชระเบียนได้ทั้ง 3 ชั้นนะคะ มีใบประกอบวิชาชีพนะคะ แล้วก็ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะคะ ของผู้ที่ให้บริการในคลินิกนะคะถัดมาจะเป็นส่วนของห้องตรวจนะคะ ห้องตรวจมีผ้าม่านปิดชัดเจนนะคะ ปิดมิดชิดนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีโต๊ะตรวจอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่แยกจากจุดบริการคนไข้นะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของคนไข้แล้วก็การปกปิดความลับนะคะ เตียงให้บริการนะคะ จะมีผ้าคลุมเตียงแล้วก็ผ้าปูหมอน เสาน้ำเกลือแล้วก็ที่เหยียบขึ้นที่มีความมั่นคงนะคะ ไม่ลื่น แล้วก็ตรงจุดนี้จะเป็นตู้เวชภัณฑ์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์บนโต๊ะตรวจจะมีเครื่องวัดความดัน แล้วก็อุปกรณ์การตรวจตามมาตรฐานนะคะ มีสเต็ทไฟฉายประหลอด เครื่องจับออกซิเจนนะคะ ที่ใช้งานได้ แล้วก็ไม้กดลิ้นที่เป็น single use นะคะ แล้วก็จะมีป้ายการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะคะ เบอร์โทรฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่ขาย แล้วก็สายตรงห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่ขายนะคะ แนวทางการส่งต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าเกินศักยภาพเราจะประสานใครแล้วก็ มีขั้นตอนการส่งต่อผู้ป่วยที่ชัดเจนนะคะ ส่วนของรถทรีทเมนต์นะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ก็จะมีเครื่องเจาะ DTX กับอุปกรณ์การ ทำหัตถการทำแผลฉีดยานะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็น จุดล้างมือนะคะ อ่างล้างมือ จะเป็น ก๊อกน้ำแบบใช้ศอกเปิดนะคะ แล้วก็มีกระดาษเช็ดมือ มีขั้นตอนการล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะ ถังขยะแยกเป็นถังขยะสีดำสีแดงนะคะ แล้วก็มีโฟลการกำจัดขยะนะคะ ว่าคัดแยกขยะติดเชื้อยังไง แล้วก็มัดปากถุงเก็บที่พักขยะติดเชื้อ แล้วก็เตรียมกำจัดส่งโรงพยาบาลกันทรลักษ์เดือนละ2ครั้ง ซึ่งเราทำ MOU ไว้นะคะ แล้วก็ ด้านหลังจะมีถังพักขยะนะคะ ก่อนที่เราจะนำส่งโรงพยาบาลเดือนละ2ครั้งนะคะ ซึ่งคลินิกของเราให้บริการเรื่องของการทำแผลเฉพาะเป็นแผลติดเชื้อเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ขยะติดเชื้อปริมาณไม่มาก เราก็เลยส่งเดือนละ2ครั้งค่ะ ก็จะเป็นจุดพักขยะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำผู้รับบริการนะคะ ห้องน้ำผู้รับบริการนะคะ จะมีป้ายชี้บ่ง ทางไปห้องน้ำผู้รับบริการชัดเจนนะคะ แล้วก็ มาถึงนะคะ ด้านหน้าห้องน้ำจะมีอ่างล้างมือ น้ำยาล้างมือ แล้วก็ ขั้นตอนการล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะ ห้องน้ำสามารถใช้บริการได้ นะคะ มีป้ายบ่งบอกชัดเจน ใช้บริการได้นะคะ แล้วก็ จะมีป้ายติดห้ามเหยียบบนฝา แล้วก็ห้ามทิ้งกระดาษชำระลงในโถส้วมนะคะ ก็สะอาดพร้อมใช้งานนะคะ